สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนการยิงประตูนะครับ ในจังหวะที่เราหลุดเดี่ยวนะครับ ผมจะมีเทคนิคการยิงง่ายๆนะครับสามอย่างนะครับ ผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำความเข้าใจจังหวะหลุดเดี่ยวก่อนนะครับ ผมจังหวะหลุดเดี่ยวก็คือจังหวะที่เพื่อนนั้นแทงให้เรานะครับ แล้วเราหลุดเดี่ยวนะครับ มาเจอกับผู้รักษาประตูนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมว่าเราตัดสินใจไม่ดีนะครับ ลูกที่เราหลุดเดี่ยวบางทีนะครับ เราอาจจะทำประตูไม่ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะยิงออกก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ ผมถ้าสมมุติว่าเรามีจังหวะหลุดเดี่ยวกับผู้รักษาประตูนะครับ แล้วทำประตูไม่ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับ ที่ว่าหลุดเดี่ยวไปนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะมาบอกสามรูปแบบนะครับ ที่จะหลุดเดี่ยวไปกับผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เป็นประตูได้นะครับผมรูปแบบการซ้อมอันนี้นะครับ เราก็จะสามารถซ้อมคนเดียวได้นะครับ รูปแบบนี้นะครับผมรูปแบบแรกนะครับก็คือการฝึกเลี้ยงจี้เข้าหาผู้รักษาประตูนะครับ โดยเรานั้น จะตั้ง marker นะครับผมห่างประมาณสองก้าวนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นหนึ่งก้าวนะครับ ก็เป็นหนึ่งก้าวเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อจำลองว่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ในจังหวะที่เขาวิ่งออกมานะครับ แล้วเขา ยกมือแบบนี้นะครับผม ซึ่งระยะห่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนของด้านประตูนะครับ ก็คือจะจำลองสถานการณ์ในจังหวะที่ผู้รักษาประตูนั้นไม่ได้วิ่งออกมานะครับผม แบบแรกเลยนะครับผมเราจะทำการเลี้ยงจี้เข้าหาผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็ เลือกมุมใดมุมหนึ่งในการยิงนะครับผม เราได้จังหวะหลุดเดี่ยวนะครับ เราต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ในการที่เราจะเลี้ยงจี้เข้าหาผู้รักษาประตูนะครับ เราต้องสังเกตรอบตัวเรานะครับ ว่ามีคู่ต่อสู้นั้นวิ่งตามเรามาหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครวิ่งตามมานะครับ เป็นจังหวะที่เรานั้นหลุดเดี่ยวกับผู้รักษาประตูจริงๆนะครับ ให้เราจี้นะครับเข้าไปหาผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งในการยิงนะครับผม แต่เราต้องใจเย็นๆนะครับ ผมไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ามีแค่เรากับผู้รักษาประตูแค่นั้นนะครับผม จี้เข้าไปนะครับผมสาธิตดูนะครับ จี้เข้าไปแล้วก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งในการยิงเลยนะครับ ฝึกแบบนี้บ่อยๆนะครับ แล้วเมื่อจังหวะที่เราหลุดเดี่ยวกับผู้รักษาประตูนะครับ แล้วเขาไม่ได้วิ่งออกมานะครับ เราก็จะสามารถยิงประตูได้แบบเลือกมุมยิงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกเนี่ย จังหวะที่เราหลุดไปเนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับ บางคนตกใจนะครับ ยิงตั้งแต่จังหวะที่เราหลุดมา สมมุติว่าเราหลุดมาจังหวะนี้นะครับ เพื่อนจ่ายหลุดมานะครับ บางทีเราตกใจเรารีบยิงเลยนะครับผมแทนที่จังหวะนั้นน่ะเราสามารถเลี้ยงจี้เข้าหาผู้รักษาประตูแล้วยิงได้แบบง่ายๆนะครับ จะกลายเป็นว่าเรานั้นเหมือนทำเสียของไปเลยนะครับผม ลองฝึกกับตัวเองบ่อยๆนะครับ จังหวะเลี้ยงจี้นะครับอย่าให้ใกล้จนเกินไปนะครับสองเก้าใหญ่นะครับนี่ครับเก้าหนึ่งนะครับ เก้าสองนะครับที่ต้องสองเก้านะครับเพื่อที่ว่า ถ้าเราใกล้ไปเนี่ย บางทีเขายกขาแบบนี้อาจจะติดหรือว่าเขาล้มแบบนี้อาจจะติดได้นะครับถ้าเราเผื่อจังหวะนี้นะครับแล้วเราเลือกยิงมุมนะครับไม่มีทางที่จะทันเลยนะครับผมเพราะว่า เราต้องเร็วกว่าเขาแน่นอนนะครับก็ฝึกบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าจังหวะไหนนะครับเราควรจะยิงหรือว่าจังหวะไหนนะครับเรา ควรจะเลี้ยงเข้าไปใกล้อีกนะครับผมอันนี้นะครับปุ๊บก็เลือกยิงมุมเลยนะครับผมรับรองนะครับว่าเข้าแน่ๆนะครับ ครับจ่ายมาปุ๊บ และในรูปแบบที่สองนะครับก็คือรูปแบบที่ผู้รักษาประตูนั้นวิ่งออกมานะครับเพื่อที่จะปิดมุมเรานะครับผมก็จะใช้การตักนะครับข้ามหัวผู้รักษาประตูไปเลยนะครับซึ่งแบบนี้นะครับเป็นแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคู่สู้นั้นวิ่งออกมานะครับเราเห็นปุ๊บเราตักนะครับแต่จุดสำคัญก็คือการตักฟุตบอลนะครับเราต้องตักให้ ขึ้นพอดีนะครับผมเทคนิคการตักง่ายๆนะครับเราก็จะ ยืนให้เท้าหลักนั้นอยู่ข้างหน้าลูกฟุตบอลแบบนี้นะครับผมเพื่อที่ทำให้เราตักตอนที่เราตักนั้นยกให้สุดนะครับแล้วบอลมันก็จะ ข้ามหัวแบบพอดีเลยนะครับแล้วก็ลงมานะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเท้าเราเนี่ยอยู่พอดีกับลูกฟุตบอลเลยนะครับตอนที่เรายกตักนะครับบอลก็จะขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับผมเราก็จะไม่ได้ยิงนะครับบอลอยู่กับตัวสมมติว่า เราแตะออกมานะครับแตะหลุดออกมาแล้วนะครับ ปุ๊บผู้รักษาประตูมานะครับผม เราเห็นว่าออกมาแน่ๆแล้วนะครับเราก็ยืนปุ๊บตักข้ามหัวได้เลยนะครับ ครับบอลก็จะเด้งเข้าแบบเหนือชั้นเลยนะครับผมฝึกให้ชำนาญนะครับเพราะว่าจังหวะสถานการณ์จริงนะครับบอลนั้นอาจจะไม่ได้อยู่กับที่นะครับบอลอาจจะไหลนะครับฉะนั้นเราต้องกะจังหวะการวางเท้าให้ถูกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราวางเท้าผิดเนี่ยเราโดนผิดจุดเนี่ยบอลมันก็จะไม่โด่งขึ้นเลยนะครับ หาจังหวะดีๆนะครับในการยกนะครับผม ฝึกให้ชำนาญนะครับแล้วรับรองนะครับเราจะทำได้แน่นอนนะครับ และในรูปแบบที่สามนะครับก็คือการผู้รักษาประตูนั้นวิ่งออกมานะครับแต่ว่าเราจะใช้การเลี้ยงออกนะครับผมในมุมเจ็ดสิบห้าองศานะครับไม่ใช่สี่สิบห้าองศานะครับผม ที่ต้องให้เลี้ยงออกในมุมเจ็ดสิบห้าองศานะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงมาใกล้ผู้รักษาประตูนะครับแล้วเราออกแค่สี่สิบห้าองศาเนี่ยครับเนี่ยเราแตะบอลไปแบบนี้นะครับผู้รักษาประตูนะครับเขาเห็นเราแตะบอลมาเนี่ย เขาสามารถล้มแล้วก็จับบอลได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องแตะให้มากกว่าสี่สิบห้าองศานะครับแตะออกให้ฉีกออกไปข้างนะครับแต่ไม่ใช่การแตะฉีกจนเก้าสิบองศาเลยนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เรานั้นเสียเวลาในการที่เราจะยิงประตูได้นะครับ แตะออกให้มากที่สุดนะครับ นะครับเลี้ยงนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็แตะออกไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ยิงง่ายๆเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดใน สองรูปแบบที่ผ่านมาเลยนะครับผมลองฝึกกับตัวเองบ่อยๆนะครับ เมื่อสถานการณ์ที่เราหลุดเดี่ยวกับผู้รักษาประตูนั้นมาถึงนะครับ เราจะทำได้ดีเลยนะครับผมไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ และวันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ